รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก มูลนิธิทำดี บริษัทดีซีเสนอ ทำดีมีเฮ ใส่ใจทุกเรื่องกระเบื้องโซสุโก อิชิตันกรีนทีชาจากใจจากอิชิตัน
สวัสดีครับทำดีมีเฮในวันนี้นะครับรับประกันเลยครับว่าสาวๆนะครับจะต้องตั้งใจชมเป็นพิเศษครับเพราะว่าเราได้หนุ่มหล่อเสียงดีจากเวที เดอะสตาร์ แปด มาเล่าให้เราฟังนะครับว่าชีวิตที่ธรรมดาธรรมดาของเขาเปลี่ยนแปลงไปเพราะอะไร เรามาดูกันนะครับว่าชีวิตที่เซก่อนจะมีเฮของน้องแคนเดอะสตาร์ แปด เป็นยังไงในทำดีมีเฮวันนี้เลยครับ
Produce คะ ทำยังไงดีอะคะน้องแคนนะคะตอนนี้ยังเต้นไม่ได้เลยนะคะ step ไม่ได้จัดระเบียบร่างกายก็ไม่ดีนี่ รายการเราจะเปิด season อยู่แล้วนะคะ
นั่นน่ะสิที่ยังเต้นอยู่แบบเนี้ยทำไม่ได้แบบเนี้ยนะพวกคอมเมนต์น่ะด่ากันกระจายแน่เลยอะโอ้ย
ถ้าอย่างนั้นแล้วให้บี้ช่วยไหมครับผม
พี่พี่
บี้บี้
อ๋อบี้
บี้
พี่บี้ตัวจริงด้วย
ใช่
My Idol พี่บี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่สิ่งที่ฉันจะถามพวกนายนะฉันจะถามว่า สิ่งที่นายกำลังทำอยู่เนี่ยนายรักมันไหม
ใช่ครับพวกเรารักมันครับ
ฉันจะบอกอะไรให้นะ มีคนหลายร้อยหลายพันหลายล้านคนในโลกนี้ ที่เขาทำอะไรโดยที่เขาไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เขาทำน่ะเขารักอยู่หรือเปล่า แต่พวกนาย กำลังทำสิ่งที่พวกนายรักอยู่
ผมเข้าใจแล้ว ผมกำลังทำสิ่งที่ผมรักมากที่สุด เพราะฉะนั้นผมต้องตั้งใจมาให้ดีที่สุด ไม่ว่าข้างหน้า คนดูเขาจะชอบหรือว่าไม่ชอบผม แต่ผมจะทำวันนี้ดีที่สุดครับ
พวกเราทุกคนอาจจะเป็นกำลังใจให้นะเต้นให้เต็มที่เลยเขาเลือกเราเข้ามาแล้วนะทำให้เต็มที่ผลจะออกมายังไงก็ช่างถือว่าทำดีที่สุดแล้วไปแคนผู้พี่กำลังใจให้ไปซ้อมเลยสิไปซ้อม
ใช่ ไปพวกเราไปเลย
เออจัดการ
เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่ยังอยู่ใจ
แต่เขาทำเต็มที่เลยนะครับพี่
โอ้โห โอ้โหแคน
โอ้โหสนุกสนานมากเล่นกันซะขนาดนี้และตอนนี้นะครับเราอยู่กับตัวจริงแล้วขอเสียงปรบมือให้กับน้องแคนเดอะสตาร์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห
สวัสดีครับ
จริงหรือเปล่าครับที่บอกว่าตอนแรกนี่คือต้องใช้บี้เข้ามาช่วยแล้วจนแบบเต้นไม่เป็นเจอบี้ปุ๊บโอ้โหค้นพบตัวเอง
ใช่ใช่ครับจริงๆเลย
โอ้โหงั้นเอาอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปพักสักครู่แล้วเดี๋ยวมาคุยรายละเอียดกับน้องแคนต่อครับ
ช่วงแรงบันดาลใจทำดี แรงบันดาลใจทำดีวันนี้มาบอกบุญกับโครงการเพิ่มพลังทางการศึกษาด้วยหนังสือธรรมะของพระอาจารย์มิสโอะคเวสโก ถือเป็นโครงการที่ช่วยพัฒนาศักยภาพของเด็กไทยที่พระอาจารย์ตั้งใจทำเพื่อการเรียนรู้ให้เด็กไทยจริงๆครับ
ประมาณสามปีก่อนอาจารย์ก็ไปอยู่ประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ได้ทราบว่าโรงเรียนในญี่ปุ่นตอนเช้าประมาณห้านาทีอ่านหนังสือที่ของตัวเองชอบแล้วก็เกิดสมาธิแล้วก็เรียนหนังสือดีเมื่อมาเมืองไทยแล้วก็ลองดูนี่หนังสือของตัวเองสิบสี่เล่มให้โรงเรียนนักเรียนอ่านวิจัยมาแล้วนะได้ผลว่าอ่านหนังสือธรรมะของอาจารย์แล้วก็มีสมาธิเกิดแล้วก็เรียนหนังสือได้ผลดีถึงวันนี้ก็ได้รับสมัครประมาณหนึ่งล้านคนป สี่ขึ้นไปนะป สี่ขึ้นไปมัธยมต้นมัธยมปลายแล้วก็ได้รับสมัครมาเป็นหนึ่งล้านคนแล้วก็ช่วงนี้ก็กำลังส่งหนังสือไปทั่วประเทศนะสำหรับคนที่รับสมัครเนี่ยก็ไม่มีค่าใช้จ่ายนี่ก็ขอให้สนใจแล้วก็สมัครมาแล้วก็ทางอาจารย์ก็ชักชวนญาติโยมแล้วก็ทำบุญกันข้อตกลงว่าเวลาเรียนหนังสืออ่านหนังสือนี่ก่อนห้านาทีอ่านหนังสืออาจารย์ก่อนห้านาทีสิบนาทีแล้วก็เข้าในระบบตามปกติเมื่ออันนี้อย่างน้อยก็สักเทอมหนึ่งหรือว่าปีหนึ่งหลังจากนั้นก็หนังสือนี้ให้กระจายในสังคม
ปูนอินทรีย์บริษัทเบทาโกรจำกัดมหาชน
มาทีนี้ต้องถามน้องแคนแล้วครับที่บอกว่าเห็นบอกว่าตอนแรกเป็นคนแบบไม่ไม่ค่อยเอาไหน
ไม่ใช่ไม่ค่อยครับไม่เอาไหนเลย
โอ้โหคือเรียกว่าอุตส่าห์พูดให้ดูดีอ่ะหมายความว่าไงครับไม่เอาไหนเลย
<laughs> ก็คือตั้งแต่เด็กแล้วครับคือเป็นคนที่เหมือนกับเราเนื่องจากในกลุ่มเราเนี่ยเราเป็นเด็กสุดเด็กสุดแล้วสมมติมันก็เลยเป็นรู้สึกความรู้สึกคือเป็นน้องตลอด
ครับ อืม ครับ
เวลาทำอะไรไม่ได้ก็พึ่งพี่
อืม
แล้วเหมือนกับนิสัยเนี่ยมันติดมาตั้งแต่เด็กฮะพอโตมาเราก็เลยรู้สึกว่าเราทำอะไรเองไม่ได้นั่นแหละครับมันก็เลยเหมือนกับติดตัวมายาวนานมาก
ครับ อืม พอไปสมัคร เดอะสตาร์
ใช่ฮะ
ทำไมต้องสมัครตั้งสามครั้งครับ
ก็ง่ายๆเลยครับไม่ติด
ไม่ติดรอบแรกทำไมครับ
รอบแรกนี่คืออุ๊ยวันนั้นรอ สิบสอง ชั่วโมง
ครับผม
รอ สิบสอง ชั่วโมงครับแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยคือเดอะสตาร์เนี่ยคนสมัครปีหนึ่งประมาณ สองหมื่น คน
แค่โอ้
ใช่ครับ สองหมื่นคน
สองหมื่นคน
เพราะฉะนั้นเนี่ยการเข้าห้องแรกเนี่ยคือใช้เวลาเพียง
ครับ
สามสิบ วิเท่านั้น
ครับ
ผ่านไม่ผ่านอยู่ตรงนั้นแล้วก็ตกเลยครับผมห้องแรกตอนปีหก
โอ้โห อีกปีนึงก็ยังกลับมาอีก
ปีหนึ่งกลับมาอีกครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยมันเกิดไม่รู้ว่าโชคชะตาลิขิตอะไรหรือเปล่าหรือแต่ว่าเราสามารถที่จะผ่าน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 ไปจนถึง
อืม
ยี่สิบ คนสุดท้ายของประเทศ
อืม
ใช่ฮะคือมันเริ่มผ่านเข้ามาจาก สองหมื่น เนี่ยเหลือยี่สิบ
ครับ
เราทำได้
โอ้โหสุดยอดแล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น
ใช่ครับ เกิดโลกเก่าครับก็คือ
ครับ
คิดว่าตัวเองไม่เอาไหน อ่าเจอคนเดียวเจอเด็กกรุงเทพเจอคนนู้นคนนี้ซ้อมร้องกันเฮ้ยเก่งจังเลยอะเก่งจังเลยพอถึงเราปุ๊บเราทำไม่ได้แน่เลยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม อืม
มันก็เลยทำไม่ได้
ปีที่สามก็คือ
ปีที่สาม
The Star แปด
ปีนี้เดอะสตาร์ แปด โอ้ปีนี้เต็มที่มากๆฮะ
ทำยังไงครับเตรียมตัวยังไงเพิ่ม
คือ เตรียมตัวของผมก็คือคิดว่า ทำอะไรก็ได้ที่จะทำให้เราสามารถปรับตัวเองไม่ให้ไม่ให้เป็นคนขี้กลัว
อืม
ไม่ให้เป็นคนขี้กลัวครับก็คือ ตั้งแต่เริ่มเข้ากรุงเทพบ่อยๆเลยตอนนั้น
ครับ
เข้ามาบ่อยๆเขาจะได้ไม่ตื่นกรุงเทพ
อ๋อ
ครับเข้ามาบ่อยๆวิ่งทุกเย็นเขาบอกว่าวิ่งจะดีผมก็วิ่ง
ครับ ครับ ครับ
ก็ไม่รู้จะทำอะไรเต้นไม่มีที่เต้นผมก็ไปเต้นแอโรบิกไปเต้นอะไรในมออะไรเงี้ยครับก็เลยมาปีแปดอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับ
อืม ครับ
ทุ่มทุกอย่าง
ทำไมถึงไปแล้วไปอีก
บอกได้คำเดียวก็คือมันเป็นสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราชอบการร้องเพลงเพราะว่า
อืม
มันมีโอกาสอย่างบางคนคิดว่าเอ้ยไม่ไปดีกว่าไปก็ไม่ได้แต่สำหรับแคนแคนคิดว่า
ครับ
โอกาสเดอะสตาร์มีแค่ปีหนึ่งมีวันเดียว ถ้าเรายอมทิ้งวันเดียวเหมือนกับเราทิ้งไปอีกปีหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะได้หรือไม่ได้ผมเชื่อว่าถ้าเกิดผมชอบร้องเพลงอย่างน้อยเราได้ทำไปมันก็น่าจะดีกับเรา
ถูกต้อง พอได้เข้าไป
อ่าเข้ารีแปดได้แล้วครับ
เข้าปีแปดเห็นบอกว่าความมั่นใจก็ยังไม่มี
ใหม่ Hilux Vigo Champ ที อาร์ ดี Sportivo ปตทสผ
พอเข้าไปในบ้านนี่คือความมั่นใจก็หายเหมือนเดิม
อ้าว ทำไมอ่ะเราได้เข้าบ้านแล้วไง
ใช่ครับแต่พอเข้าบ้านเหมือนกับมันเริ่มเข้าสู่ชีวิตจริงมากขึ้นทั้งเรื่องร้องเรื่องการอยู่ในบ้านเรื่องภารกิจที่ต้องทำคือมันเป็นอะไรที่เด็กอย่างเราอย่างที่เด็กอ่อนแออย่างเราไม่เคยเจอก็คือช่วงแรกมันมีช่วงหนึ่งที่เรารู้สึกว่า
อืม
เอาหน้าปล่อยช่างละไม่ไหวว่ะอะไรอย่างเงี้ยไม่ไหวว่ะก็เลยแบบปล่อยตัวไปก็เลยทำอะไรไม่ได้อยู่ดีอะฮะ
อืม ครับ
จนมีวันหนึ่งแหละครับเจอ ทางรายการเขาเซอร์ไพรส์
อืม
เดินขึ้นไปพี่บี้ซ้อมเต้นอยู่
อืม
เราก็เฮ้ยพี่บี้สุกฤษฎิ์เขาคือแบบซูเปอร์สตาร์อะไรอย่างเงี้ย อ่าเราก็เลยตื่นเต้นครับตื่นเต้นแล้วหลังจากวันนั้นก็คือเหมือนกับเป็นการเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนชีวิตผมเลย
ครับ คำพูดที่บี้เขาพูดกับเราคืออะไรครับ
คำพูดนะฮะจริงต้องบอกก่อนว่าพี่บี้คือความรู้สึกเราคือเขาเนี่ย ต้องผ่านอะไรมาหนักกว่าเราเยอะถ้าเกิดใครที่ได้ดูได้ดูเทปที่แคนเจอพี่บี้นะฮะ
ครับ
จะเห็นสายตาแบบว่า คือมันบรรลุ
อืม
<laughs> ใช่มันบรรลุเพราะว่าเขาบอกว่า คนคนเราบนโลกใบนี้อีกเป็นล้านคน ไม่มีบางคนเรียนจบแล้วทำงานแล้วยังไม่รู้เลยว่างานที่ตัวเองทำนั้นชอบหรือเปล่า
อืม
ทำไปแล้วมีความสุขหรือเปล่า แต่น้องๆทั้งแปดคน โชคดีที่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรและที่โชคดีกว่านั้นคือ โอกาสถูกหยิบยื่นมาให้แล้ว
อืม
น้องได้เข้ามาเป็นแปดคนสุดท้ายของ เดอะสตาร์ น้องได้มีเพลงแน่นอนน้องได้สามารถร้องเพลงบนเวทีมีคนดูทั้งประเทศ น้องรู้แล้วว่า สิ่งที่น้องชอบคืออะไรแล้วน้องมีโอกาสได้ทำ
อืม
ทำไมน้องถึงน้อยใจตัวเองว่าทำไม่ได้ทำไมถึงแบบว่าเฮ้ยไม่อยากจะทำทั้งที่จริงมันเป็นสิ่งที่เรารักเรารู้แล้วว่าเรารักเพราะฉะนั้น ไม่มีอะไรต้องเสียมีแต่สิ่งที่ได้
อืม
ทำไปเลย เขาพูดแล้วผมรู้สึกว่ามันก็จริงที่เราแบบเอ๊ะ จะดูถูกตัวเองทำไมจะจะเหมือนกับจะว่าตัวเองทำไมว่าทำไม่ได้ทั้งที่จริงเรารักในสิ่งนี้แล้วเราทำเพราะว่าเรามีความสุขอะไรที่เราทำแล้วมีความสุขเนี่ยทุกอย่างผลมันจะดีเองประมาณนั้นฮะ
ก็คือพอคุณบี้พูดเสร็จ
บรรลุเลย
ออร่าออกเลย
อ่าบรรลุเลย
บรรลุธรรมเลย
ใช่ครับหลังจากนั้นผมเต้นไม่ได้คิดเลยว่าถูกหรือเปล่า <laughs> สนุกเฮ้ยก่อน <laughs> ทุกวันนี้ถ้าถามว่าผมเต้นสวยไหมผมเต้นเก่งไหม
แล้วทุกวันนี้เต้นได้ยังครับ อืม อืม
ผมก็ยังบอกว่าผมก็ยังเต้นไม่สวยนะแต่ว่าผมเต้นแล้วผมมีความสุขแล้วผมสามารถทำให้คนอื่นสนุกกับผมได้
อ่ะ อืม
อ่า ใช่ครับ
มีมีเต้นให้ดูสักท่าสองท่าได้ไหมครับ
ได้ครับ
อ่าเชิญเลยครับนี่ให้ยกเวทีให้เลย
อ่ะ ท่านี้ครับเรียกว่าท่าส่องกระจก
ท่าส่องกระจกครับ
ครับไม่ต้องออกท่าทางอะไรมากครับ
ครับครับ
one two three ไปหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่
อืม
ท่าส่องกระจก
คือ จะลุกมาเต้นเป็นเพื่อนเดี๋ยวผมนั่งรอก่อนเดี๋ยว
ไม่ครับที่จริงก็คือ ท่าเต้นเนี่ยส่วนมากผมก็
เออเป็นท่าที่น่ารักดี
จะเต้น ท่าทั่วไปเพราะว่าเราอยู่เชียงใหม่เราเต้นแต่รำวง
ครับ
ฮะมันก็เลยแบบเอ้ยที่จริงผมคิดว่าเอ้ยรำวงพวกนี้มันเอามาเต้นในการทำงานจริงได้ไหม
อืม
เออผมก็คิดว่าไม่ได้แต่พอนั่นแหละครับพอได้คุยกับพี่บี้อะไรวันนั้นแล้วมันก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยทุกอย่างเราสามารถทำได้
อือฮึ ครับ เอางี้ครับเดี๋ยวผมว่าเราไปฟังธรรมะดีๆจากพระอาจารย์เลยดีกว่าครับ
คือความสำเร็จของชีวิตทุกคนนะทุกคนมีโอกาส แต่ต้องรู้จักจุดแข็งของตัวเองก่อนอันดับแรกเลย อันนี้คือ คือโชควาสนาใหญ่หลวงเลย เพราะทุกคนเนี่ยมีความสามารถที่แตกต่างกันที่เป็น unique แล้วก็เป็น wonder เฉพาะตัวซึ่งไม่ซ้ำกับใคร สิ่งจำเป็นที่สุดเราอย่าไปแข่งให้เหมือนคนอื่น แต่ถ้าเรามีความเชื่อมั่นในจุดแข็งของตัวเรา แล้วเราผลิบานมันออกมา ดังนั้นเราจะไปเปรียบเทียบกับใคร อย่าไปแข่งขันกับใคร แต่เอาความสามารถที่เรามีอยู่เปิดเผยออกมา เมื่อเราเกิดความซาบซึ้งตัวเอง เราก็จะเคารพคนอื่นเป็นในความสามารถของเขาด้วย
อืมกราบขอบคุณพระอาจารย์นะครับที่ถอดหลักธรรมมาจากชีวิตน้องแคนส่วนคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ยังต้องการจะติดต่อรายการเราหรือว่าอยากจะมีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรนะครับหรือต้องการให้ใครมานั่งอยู่ตรงนี้ให้ผมสัมภาษณ์เนี่ยติดต่อมาได้ที่เว็บไซต์และก็ Facebook ที่อยู่ข้างล่างนี้เลยนะครับส่วนวันนี้ครับหมดเวลาลงแล้วต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเราขอบคุณน้องแคนมากๆคร
ขอบคุณครัับขอบคุณครับ
บ แล้ววันนี้นะครับหมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับธรรมดีมีเฮครับสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ